สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลหลวงพ่อพิบูลอีกหนึ่งรุ่นนะครับมา สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับได้ของมาใหม่กะ อ่าผมก็สินำมาเฮ็ดคลิปเรื่อยๆแบบนี้นะครับถ้าได้วัตถุมงคลรุ่นใดของหลวงพ่อพิบูลหรือวัตถุมงคล สำนักใดของจังหวัดอุดรนะครับถ้าได้ของมาเรื่อยๆก็สิมา อ่าเฮ็ดคลิปอธิบายมาแนะนำให้พี่ให้น้องให้นักสะสมที่กำลังเข้ามาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการสะสมวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรนะครับเพื่อจะได้ ศึกษาไปในแนวทางเดียวกันนะครับ เหรียญที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเหรียญหลวงพ่อพิบูล วัดพระแท่นบ้านแดงรุ่นแรกบล็อกที่ห้านะครับ หลายคนก็สิเกิดความสับสนนะครับบ่ฮู้ว่าเอ้ยเล่นกันจังใดคือมีหลายบล็อกแยกหลายบล็อกแท้สิเล่นกันจังใดครับ การแยก จำนวนของบล็อกนี่ ถือว่าเป็นการดีนะครับของทุกสำนักเลยนะครับการแยกของบล็อกเพื่อเราจะได้ฮู้ว่าเอ้ยเหรียญรุ่นนี้มันมีการจัดสร้างจริงมีการเล่นหาจริงอ่าบ่ได้แยกเพื่อมาอ่ากำหนดราคาหยังนะครับนะแยกให้ฮู้ว่ามีแท้มีเก๊มีรุ่นใดออกมาแน่มีแบบใดนะครับเฮาสิได้เก็บสะสมถูกบ่แม่นว่าเฮาสิเจาะจงแต่ รุ่นเดียวแบบเดียวที่เขาเล่นกันแพงๆนะครับแต่รุ่นอื่นที่ถูกๆเฮาบ่เล่นกันมันกลายเป็นว่า อ่าเฮามองข้ามของดีเฮามองข้ามวัตถุมงคลที่มีคุณค่าไปนะครับ อ่าเหรียญที่เห็นอยู่นี่นะครับคือบล็อกที่ห้านะครับนะบล็อกที่ห้าเฮาเบิ่งจังใดนะครับอ่าบางคนก็ยังเบิ่งบ่เป็นบางคนก็ยังสับสนอยู่นะครับ ผมก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับสำหรับบล็อกที่ห้ามื้อนี้ได้ของมาใหม่สภาพสวยผิวเดิมนะครับ อ่าตำนี้ยังค่อนข้างชัดเจนก็สิมาแนะนำกันสิได้เบิ่งง่ายๆเลยว่าถ้าเบิ่งแบบนี้แบบนี้จะเป็นบล็อกใดนะครับ ด้านหน้านะครับอ่าด้านหน้าเฮาเบิ่งเด้อด้านหน้าก็ ปกติทุกอย่างของบล็อกแรกนะครับอ่า ใส่บล็อกสายฝนเรียบอ่า เป็นแม่พิมพ์หลักเลยนะในการปั๊มแต่ในรอบของช่วงเวลาที่มีการจัดจัดสร้างของแต่ละบล็อกนะครับนะสิมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่าเกิดเป็นตำหนิเกิดเป็นอ่าเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับนะ อ่าที่ได้แบบแยกแยกกันชัดเจนนะครับนะ ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้าเฮาเบิ่งนะครับนี่ด้านหน้าจะมีเม็ดผดขึ้นนะครับอ่าถ้ามีเม็ดผดขึ้นถ้าหอกบ่แตกนี่สิเป็น อ่าสายฝน กากนะครับสายฝนกากนะ เห็นบ่ นี่มีเม็ดผดขึ้นบางๆนะครับ หอกบ่แตกถ้าหอกแตกก็เป็นหอกแตกนะครับนะแต่อ่าตั้งแต่สายฝนกากลงมานี่นะครับ จะมีเม็ดผดมองนี้ขึ้นนะครับแต่เหรียญนี้บ่แม่นบล็อกสายฝนกากนะอันนี้ผมกำลังไล่เลี่ยงลำดับของบล็อกให้ให้ฟังอยู่นะครับว่า อ่าจากบล็อกลงแรกลงมานี่นะครับนะถึงบล็อกที่เจ็ดนี่ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะอันนี้ไปสองบล็อกเลยเนาะสายฝนกากสายฝนกากหอกแตกนะครับ อ่าแต่หอกแตกนี่บ่มีนะอ่าอันนี้ก็มีกากนะครับ อ่าดูสภาพผิวนะครับความตึงของผิวเหรียญนะครับนะ เบิ่งข้อเท้าให้ดีนะครับข้อเท้าใหญ่ๆมีเส้นบ่มีเส้นร่องนะครับ มีเส้นร่องมีการขุดโลหะนะครับเพื่อให้เกิด เส้น มิติของ เท้าหลวงปู่นะครับพวกเส้นจีวรอย่างเกิดมีความสวยงามนะ เป็นริ้วเป็นอย่างชัดเจนนะครับนะให้เบิ่งให้ดีนะครับ ผิวเหรียญตึงนะครับนะ มีเส้นสายฝนมีเส้นเสียนนะครับเกิดจากการขัดแต่งบล็อกนะครับนะ เป็นทิ่วๆตามเหรียญทั่วไปเลยตามพื้นเหรียญเลยนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆนะ เห็นบ่นี่อ่าอันนี้มันผิวเดิมมันก็เลยยังเห็นความสวยสมบูรณ์ครับ เบิ่งหน้าตาหลวงปู่ว่าคมชัดเจ้า อ่านี่ยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับนี่อาจจะเห็นเส้นเสียนเป็นแผ่วๆนะครับน้ำพื้นเหรียญนะครับเม็ดกากเป็นพดว่าเป็นปืนนะ เป็นเม็ดพดเม็ดไผ่เม็ดมั่นนะครับ อ่าว่ากระนกนี่เป็น เป็นปืนเนี่ยนะครับมองกระนกนี่นะครับเพราะว่ากลุ่มกากมันจะซอกซ่อนไปตามตองลึกนะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับแถบแถบตัวหนังสือแถบป้ายตัวหนังสือนะครับ อ่าจะมีเส้นเสียนลายขวางนะครับอ่าเส้นเสียนพวกนี้เส้นร่องพวกนี้เกิดจากการขุด แต่งเนื้อโลหะขุดแต่งบล็อกแม่พิมพ์นะครับเพื่อให้เกิดฟอนต์ตัวหนังสือ นะครับเพื่อสร้างฟอนต์ตัวหนังสือขึ้นมาเพราะฉะนั้น ของแท้ในความคมชัดเป็นร่องลึกยังต้องมีนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ ของเก๋มันจะเป็นตื้นๆเบอร์ๆหรอกนะครับแต่บล็อกนี้ยังบ่บ่ปรากฏว่าเป็นมีของเก๋นะครับ แต่จะมี คือว่าเป็นบล็อกแรกๆครับจะมีของเก๋หลายนะครับ ด้านหลังบัดนี้นะด้านหลัง ด้านหน้าเมื่อกี้นะตีได้หลายบล็อกนะครับอ่าตีบล็อกกากก็ได้นะครับ อ่าบล็อกมือแตกก็ได้เพราะว่ามันมีกากคือกันหมดเพราะว่าแม่พิมพ์ด้านหน้าใส่บล็อกเดียวกันนะครับ อ่าแต่จะมาแยกแยกกันตามจุดเล็กจุดน้อยของแต่ละพิมพ์ไปนะครับ ส่วนพลิกด้านหลังมานะครับด้านหลังนี่จะเรียบนะครับถ้าเป็นบล็อกอื่นนี่จะมีกากหมดเลยนะครับนะถ้าเป็นบล็อกอื่นนี่จะมีกากหมดเลยตามพื้นเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฝนกากสายฝนกากหอกแตกสายฝนกากในมือสายฝนกากนอกมือ หรือสายฝนกากมือแตกนะครับด้านหลังจะมีกากค่อนข้างหลายนะครับแล้วก็จะเป็นกุ้มก้อนนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมี อ่าเป็นแผ่วๆแต่บ่หลายนะครับอ่าบล็อกนี่เขาเลยเอิ้นว่าบล็อก สายฝนกากหลังเรียบนะครับนะเขาพลิกหลังมานะครับนะเขาพลิกหลังมาเลยนะครับ อ่าให้สังเกตนะครับตัวตัดตรงนี้นะครับจะยื่นออกไปเห็นไหม มันบ่ได้ตรงดิ่งลงมานะครับอ่ามันจะตัดยื่นออกไปเป็นฐานสำเภาเห็นบ่ เห็นบ่ อันดับแรกเลยนะเขาเบิ่งนี่ อันดับสองสายฝนกากหอกแตกเอ้ยสายฝนกาก หลังเรียบเบิ่งง่ายๆครับนี่ ลักษณะการตัดนะครับนี่ อ่าเราจะมาหักมุมตรงนี้นะครับจะตัดเอียงๆลงมาแล้วก็จะมาหักตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดตรงลงมาเดี๋ยวให้เบิ่งตรงตรงหักนะครับนะ เห็นว่าว่ามีรอยหักอยู่นะครับรอยหักเกิดจากการตัดเกิดเกิดจากแม่พิมพ์ตัดนะครับ ตรงตัวอักขระขอมตัวมะพอดีนะครับนี่ แล้วตัวมะจะมีเส้นแตกของนี้นะครับนี่ตรงนะตัวมะจะมีเส้นแตกตรงหัวนี่นะครับ อ่าเห็นเบิ่งเด้ออันนี้ผิวเดิมคมนะครับก็เลยเห็นเส้นแตกขึ้นมานี่ อ่าจะมีเส้นแตกนะครับพื้นเหรียญนะครับอ่าจะบ่มีจะมีเม็ดพดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นอ่าเสียนสายฝนเกิดจากการคัดแต่งบล็อกนี่หลายชัดเจนนะครับ เห็นบ่นี่เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นทิวเป็นทิวนี่นะครับ อันนี้คือเหรียญผิวสมบูรณ์นะ ถ้าเหรียญซึกเหรียญเปิดเหรียญยังกะสิบ่ค่อยเห็นบันไดแต่นี่สวยสมบูรณ์ครับ มีกลุ่มกากเล็กน้อยในฝ่ามือนะครับนะทั่วทั่วพื้นเหรียญก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นบ่ความคมชัดเหรียญจะค่อนข้างบ่หนาปานใดนะครับกำลังพอดีนะครับนะก็เป็น standard ของบล็อกแรกนะครับนะเหรียญจะมาประมาณนี้นะครับ เบิ่งพื้นเหรียญนะครับ เห็นบ่เหรียญนี่สวยคมสมบูรณ์เลยนะครับนี่ตามพื้นเหรียญนะครับ เห็นบ่เห็นเส้นขัดแต่งบล็อกเห็นเส้นสายฝนเห็นเส้นเสียนนะครับ ชัดเจนครับรอยนิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนครับ อ่าเห็นบ่เส้นแตกเห็นชัดเนาะเพราะว่าได้ผิวเดิมครับ รอยหักนะครับถ้าพลิกหลังมากนะครับเจอว่าด้านหน้าเป็นกากนะครับด้านหลังกากน้อยเป็นเรียบๆแบบนี้แล้วลักษณะการตัดหักตรงอักขระขอมตัวมะนี่นะครับนี่ เห็นว่าหักอักขระ หักตรงอักขระขอมตัวมะตัวนี้นะเป็นกากหลังเรียบนะครับเป็นกากหลังเรียบนะ แบบนี้ครับที่เข้าเบิ่งตัวตัดนะครับ ตัวตัดนะ ลักษณะการตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะค่อนข้างที่ตัดสวยงามนะครับตัดสุดเหรียญนะครับแต่มีบางจุดที่บ่สุดเหรียญนะครับ แต่แต่ทั่วไปจะตัดสุดเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับเอากับหันซ้ายมานะครับเบิ้งตัวตัดนะครับเห็นป่ะ เห็นว่าตรงหัวบัวเสานะครับนี่ตรงหัวบัวเสานี่ นะครับนี่ เห็นว่าตรงหัวบัวเสานี่นะครับเราจะเห็นว่ามีเส้นร่องอยู่นี่นะครับ เห็นบ่มีเส้นร่องอยู่นะนะครับ ลักษณะนี่จะเป็นแท่งนะครับ ลักษณะของตัวตัดจะเป็นแท่งตัดนะสุดเหรียญนะครับเห็นบ่ค่อนข้างที่จะสุดเหรียญนะ เป็นแท่งแบบนี้นะครับนะ ด้านนี้คือกันครับ มีหลุดฉีกขาดแค่นิดเดียวนะครับ เห็นป่ะ อืมเห็นป่ะนี่มีร่องเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นร่องยุบนะครับฝั่งนี้เป็นร่องยุบนะครับฝั่งนี้เป็นร่องนุ่นบ่ เห็นบ่นี่วงปลายเล็บผมนี่นะครับ เห็นบ่นี่อ่าชัดเจนนะครับนะ เบิ่งง่ายๆครับด้านหน้ามีกากนะครับอ่าพลิกหลังมา รอยตัดตัวนี้เว้าเข้าไปหรือว่าเป็นตัดแบบหักนะครับเห็นบ่ เห็นบ่นี่หักนี่ปั๊บนี่ตรงตัวอักขระนี่หักนี่ อ่าแท้ทันทีนะครับเป็นบล็อกกากหลังเรียบนะครับเป็นบล็อกที่หาในตระกูล รุ่นแรกสายฝนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเด้อครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปหรืออยากรับทราบคลิปก่อนคนอื่นนะครับ กากดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยครับนะเมื่อมีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ คนที่กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะได้รับทราบคลิปก่อนคนอื่นเลยก็สิเด้งให้ขึ้นให้เห็นเลยนะครับว่ามีว่ามีคลิปใหม่เข้ามาแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ